เอาแล้วครับสวัสดีครับกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมที่ผมเล่นเกม UNO ก็คือ UNO เกมไพ่ประเภทแบบ ไพ่แบบ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆสนุกสนานเกมนี้อาจจะทำลายมิตรภาพของเพื่อนๆได้นะถ้าคุณเล่นกับเพื่อนไม่ดีนะ มันเกมทำลายมิตรภาพอย่างดีเลยอะไรเกมเนี้ย แต่ถ้าเราเล่นแบบ co-op ก็คือเล่นไม่เจอคนอื่นอาจจะได้มิตรภาพอยู่ เกมนี้ก็เกี่ยวกับไพ่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูในเกมนั่นแหละว่าจะเป็นยังไงพวกเขาอาจจะเคยได้ดูมากับช่องอื่นบ้างหรือว่าเคยได้ยินมาหรือเคยได้เล่นมาก็ได้ ถ้าใครที่เคย ที่พูดมาทั้งหมดที่เคยที่ผมพูดมาก็อาจจะรู้เรื่องกับเกมนี้ โอเคเราก็มาเล่นกันเลยก่อนที่ดูผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อได้ดูคลิปผมเป็นคนแรกแล้วก็ได้ดูคลิปผมต่อๆไปด้วย โอเคเราก็มาเล่นในคลาสสิกเราจะเล่นเงินน้อยๆก่อนนะเพราะว่าเรามีเงิน800ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว เราจะเล่นคูณ500เลยดีกว่า โอเคเราหาห้องกันเลย เอาเจอละเจอแฝดมา กับใครเนี่ยก็ไม่รู้ เราส่งราคาอุ้ยโอ้โหการ์ดเราดีอุ้ยเพื่อนการ์ดเพื่อนดีมาก อุ้ยการ์ดเราก็ดี โอเคไปเพื่อน ลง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  อ้าว ชิบหายแล้วไม่มี เฮ้ยได้บวก4อีกแล้ว ใครบวก4มาบอกเลย เย็บไปถึงไหน อ้าว ยังดีกว่ายังดีกว่า ยังดีกว่ายังดีกว่า
Uno. Uno.
บวก4เลยเพื่อนบวก4เอาไม่บวก4วะ เลดว่ะ กรีน
Green.
โดนไหม หรือมีบวก4ว้ายเราชนะเพื่อนเราชนะตานี้ ลิโคออกเราชนะนะ โอ้โหโอ้โหก็มีการ์ดบวก4เยอะชิบหายเลย เรียบร้อยเราศูนย์ ระดับหนึ่ง ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ ว้าวโอ้ยพวกมันหมดตูดเลยดีว่าร้องไห้เลยน่ะเหมือนจะเป็นแบบพวกแบบ เล่นเงิน500เสียแบบ โอเคเมื่อกี้นี้เราก็ได้ตังค์มาเยอะพอสมควรนะ เราก็เล่นอีก500เหมือนเดิม รู้แล้วนะ มันจะเป็นการคูณไปเรื่อยๆยีนะที่มันสอน คูณเงินให้เรานั่นแหละ เฮ้ยเราเจอระดับมัสเอ้ยอะไรอะระดับอะไรวะ เจอคนเทปโอ้ยโอ้ยของดีของดีโอ้ยการ์ดดี ทำไมการ์ดมันดีจังวะ อ้าวมันเย็บเลยเพื่อน อย่าโอ้โห อย่าอย่าอย่า เจ็ดฟ้าเพื่อนเจ็ดฟ้า ไอชิบหายไม่มี บวก2นะครับถ้ามีน้อง น้องท่านผู้ชม บวก4บวก8เอาเลยเอาเลยเอาเลย สีแดง
Draw a card.
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า อาจจะชนะก็ได้นะ บวก2อีกแล้ว บวก2บ่อย ไอ้นั่นน่าจะโดนไอ้นี่น่าจะโดนถ้าบวกถ้ามันบวกใส่เรานะมันโดนแน่ไอ้นี่อาจจะโดนทางซ้ายนะถ้ามันไม่มีอีกนะ ไอ้นี่มันมีแล้วมีอยู่แล้ว โอ้โหมันก็เลสรัวๆเลย ฮะ เลส โดนว้า18อะดูดิโคตรเยอะท่านผู้ชม ไอ้ดีโดนอย่างเยอะ ชนะแล้วถ้ามันไอ้นั่น มันมีบวก4แล้วมันก็คงจะไม่สามารถอันนี้ได้ หัวร้อนเลยครับ อะไรอ่ะ ว้าเฮ้ยได้ตังค์เยอะมากนะผู้ชมมันการ์ดเยอะข้างขวาการ์ดที่โคตรเยอะดี200 300อ่ะโอ้โห ได้ตังค์เกือบ9,000นึงอ่ะ หมดตูด โอเควิธีนี้คือแบบรวยมากอะคือฝั่งมันคือแบบโคตร shot feel อ่ะ อันนี้ที่เพื่อนเรามีการ์ดมา3ใบถ้าไม่มีนะคืออาจจะแพ้เว้ยโอเคเราก็เล่น200 บาท เราพอละเราได้ตังค์มาเยอะมากเราจะไม่โลภมากเล่นยัน ลงเงินเยอะๆนะทำให้เราจน เราเล่น200กว่าเราจะเสียได้400-500ก็ได้2 1 0การ์ดไม่ค่อยดีเห็นไหมบอกแล้วโชคเราไม่อยู่ข้างๆอุ้ยแต่เพื่อนการ์ดดีอยู่นะ อ้าวเราไม่มีหาอะไรเลย โอ้ของดีไหมได้ของดีให้ของดี เพื่อนลงเลยลงเขียว เออ มันจะอะไรข้างหน้าลงแม่ง สี่เพื่อนสีฟ้า ตึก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  แดงวะลงฟ้าเพื่อนลงฟ้า มีเหลืองแล้วทีนี้ Yellow
Yellow.
อ้าว UNO เพื่อน UNO
Uno.
ลงบวก4ไปเลยเอาชนะแล้วดิ ชนะแล้วชนะ
Skip.
เรียบร้อยเราชนะท่านผู้ชม <laughs> ชนะอย่างบ่อย ไม่ต้อง400 บาทเราไม่เน้นรวยครับโอเคเราได้มาเยอะมากเกมนี้บอกว่าโฆษณาเยอะมากเลยนะถ้าเล่นจบตาหนึ่งอ่ะผมจะตัดโฆษณาออกนะ ถ้าช็อตไหนที่เสียงผมหายก็คือผมตัดโฆษณาออกแล้วตัดมาถึงหน้าตรงนี้ โอเคเราก็มาเล่น อะไรดีวะ500 500เล่น500 500ตาสุดท้าย ไม่10 นาทีดีกว่า12 นาทีเราถ้าเกมนี้12 นาทีหรือ13 นาทีเราจะตัดจบเลยนะ เกมแม่งสนุกมากผมไม่อยากเล่นเยอะมาก กลัวเงินหายเงินยิ่งมาหายากๆอยู่เกมนี้ โอ้ยการ์ดไม่ค่อยดีเลยว่ะ แต่เพื่อนพอใช้ได้ โจทย์ดีกว่า เก็บการ์ดแบนไว้ เขียว
Reverse.
อะไรอีกเนี่ย เพื่อนโดนปะเนี่ย รีบลงแล้ว ลงเขียวให้หมดดิ แบนเลย
Skip.
บวก2
Draw two.
ลง มันจะหมดเร็วมากถ้าลูกค้าใครทำเอ้ยสีอันนี้แล้ว โอ้เราต้องจั่วว่ะมันบังคับไปจั่วว่าลูกโป่งโดนเรา
Yellow.
อ้าวช้าดิ <laughs> ขอบคุณ <laughs> เอามาอะไรของพวกมันวะ เจโด ไม่มีการนี่โคตรเกลียดเลย เราเยอะสุดนะแต่เราได้ที่หนึ่งกัน เราได้ตั้ง100เดียวเพราะว่าเราเยอะไง
Super duper.
แต้มเราเยอะ เอ้ยไม่ใช่ คะแนนไพ่เรามันเยอะ มันเลยแบบหักมันต้องแต้มน้อยๆถึงเราจะได้เงินเยอะ โอเคเราได้ต่อ มา200 200เราเล่นน้อยๆก่อน มาเงินหายไม่มีเล่นต่อถ้าเงินหมดเราต้องรอวันพรุ่งนี้นะมันแจกเงินให้เรา100 บาทให้เราไปเล่นโหมดธรรมดา อันนี้เราเล่นโหมดพิเศษนะไม่สามารถเอาการ์ด พวกบวกใบให้เราอะ สามารถต่อไปเรื่อยๆให้ฝั่งศัตรูอุ้ยนี่เราเจอหญิงสาวกับใครวะเนี่ย5 4 3ไอ้นั่น VIP 1นะมันเติมมานะ ขอการ์ดดีๆหน่อย โอเคพอใช้ได้แต่ไม่บวก4เลย ตานะคนแรก
Reverse.
ลงเลย ตึกตึก ลงแดงว่ะลงศูนย์นี่เพื่อน เร็วๆหน่อยสิ ลงก่อนลงก่อน ถ้าเรามีเขียวเอ้ยมันไม่มีเว้ยมันไม่มีสีเหลือง แต่มันจั่วได้สีเหลือง จั่วบวก4เดี๋ยวเราบวก2ให้แม่งเลย
Draw 4.
เพื่อนรักโฟจั่วสี่ใบ โอ้โหแล้วมันเบนเอ้ยชนะปะเนี่ย ไม่ยัง อย่าเบนนะเว้ย เอาไปกิน บวก2เพื่อนบวก2บวก2เลยบวก2
Draw 2.
เอามันมีเว้ยโอเคเรามีอยู่5
Draw cards. Draw 2.
แม่งไม่ต้องเล่นจบหรอกว่าผมโดนแน่นอนอ่ะย้อนกลับมาเพื่อนย้อนกลับมา ไม่ย้อนกลับมาโดนแน่เลยบวก4แต่กราฟมันเยอะนี่หว่าลืมไป
Blue.
มันบอกว่าอะไร โอ้มันไม่มีสีเขียว
Draw card.
ถ้ามันไม่มีสีเขียวคือเราจะโดนจั่ว6ใบนะมันจะเป็นการถ่วงได้ เราต้องแบนมันวะมันจะแบนเรา มันจะแบนเรื่อยๆมันยังมีแบนอยู่ มันไม่มีแบนละ มันลงแดงลงเขียวได้วะลงเขียวดีกว่า
Uno.
ชิบเป่งแล้วอ่ะเพื่อนไม่มีมันไม่มีกระฝั่งเราไม่มีการ์ดที่ดีเลยอะ
Red.
ไม่ UNO สีอะไรวะ ไม่ยอมเว้ย <laughs> จั่วเว้ยพลังแห่งการจั่ว อันดับหนึ่งอยู่ที่เราเว้ยเพื่อน
Yellow.
ชิบเป่งแล้วเพื่อน ไม่มีเว้ย มันชนะไหมเนี่ย โอ้มันชนะว่ะ โอ้โห เพื่อนการ์ดเยอะด้วย เสียกี่บาท โอ้เสีย100 เดียวไม่เป็นไรเสีย100 เดียว โอเคสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเป็นเกมคลายเครียดแต่เกมนั่นคือเกมเบาสมองหรือไม่คลายเครียดนะถ้าคุณแพ้มากเกินไปอาจจะไม่คลายเครียดก็ได้ เกมนี้ถ้าชนะคือมันสนุกมากถ้าเล่นกับเพื่อนแบบ co-op มันจะทำให้เรารู้ใจกันได้ ถ้าเล่นคนเดียวมันก็แบบไม่รู้ว่าคนนั้นจะลงอะไรเราไม่สามารถบอกเขาว่าลงอะไร ไปเถอะเราอาจจะเจอบอทหรือเจอ อะไรสมากการ์ดไม่ค่อยดีแต่วันนี้เราดวงมามากการ์ดก็ดีแล้วเราได้ตังค์มา3,000เมื่อกี้เราแพ้ไป100ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากถ้าเล่น500อาจจะเสียหายแม่งคือรถเสียงดังชิบเป่งในข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยเกรงใจคนอื่น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กัน ก่อนที่จากไม่รู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็มีคลิปของผมต่อไปเรื่อยๆ ไม่จะได้มีคลิปของผมที่ได้ให้ผู้ชมได้ดูอ่ะได้มีคลิปต่อไป พูดอะไรของเราเนี่ยพูดซ้ำเนี่ยช่างมันเถอะช่างมัน โอเคงั้นก็จบบ๊ายบายนะ